จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมีลูกศรของเมาส์สีฟ้าแสดงขึ้นมานะครับ แต่ว่าลูกศรเมาส์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้านะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม DPI นะครับ ที่เมาส์สัก2ทีนะฮะ1นี่ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้งานตัวเมาส์คีย์บอร์ดและก็ตัวแปลง GoPad mini นะครับ ตั้งค่าเล่นเกม Bullet Angel กันนะครับผมพอดีผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็นานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแอปเนี่ยมันก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะทำให้สับสนได้นะครับ ถ้าไปดูวิดีโอเก่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อตัวแปลงแล้วก็เมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ต่อบลูทูธกับมือถือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้เราไปดูคลิปนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดแอป Shooting Plus V3 ขึ้นมานะฮะ กดตกลงนะฮะ ถ้าตัวแปลงมันรองรับนะครับ มันก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เพิ่มเกม Bullet Angel เข้ามานะฮะ ให้แตะที่ตัวเกมนะครับ1ทีนะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่4นะครับดาวน์โหลดข้ามเซตไปที่ Ctrl บวก F1 นะฮะ จากนั้นแตะที่ตัวเกมอีก1ทีนะครับ เลือกดาวน์โหลด เลือกเมนูที่3นะครับ แก้ไขที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะฮะ กดตกลงนะครับ มันก็จะเปิดเกมขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับให้เราลากนะครับสัญลักษณ์ของเมาส์สีขาวเนี่ยมาตรงนี้นะครับ มาด้านล่างนะครับ รูปถังขยะนะครับ ให้เยื้องไปทางขวานะฮะแบบนี้เลยนะฮะ กดบันทึกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าปุ่มเพิ่มอีกนะครับ กดตกลงนะฮะ จากนั้นนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของหน้าต่างลอยนะครับ แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราลากมาเป็นมุมบนซ้ายนะครับ ครับ ให้เราไปที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปนะฮะแล้วก็เลือกตรงการบังคับนะฮะเลือกปุ่มกำหนดเองนะฮะให้ทำการกดรีเซ็ตปุ่มก่อนนะครับรีเซ็ตถ้ารีเซ็ตปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเคลียร์ตรงนี้ให้โล่งๆหน่อยนะฮะไว้ตรงนี้นะครับให้เราขยับเข้ามาแบบนี้ ประมาณนี้นะฮะมาอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับ ให้มันโล่งๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่า เราจะใช้ในการหันมุมมองของตัวละครนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่ปุ่ม F1 ที่คีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะ ตั้งค่าในส่วนของการใช้เมาส์ก่อนนะครับให้เราคลิกซ้ายที่เมาส์นะฮะหนึ่งที่ มันจะมีสัญลักษณ์ของเมาส์คลิกซ้ายแสดงขึ้นมาตรงกลางนะครับให้เราลากมาที่ตรงส่วนของการยิงนะฮะ เสียงเพลงก็ดังฮะ จากนั้นให้เราคลิกขวาที่เมาส์นะฮะ หนึ่งที่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ของเมาส์คลิกขวานะครับลากมาที่ตรงที่การเล็งเป้านะฮะ จากนั้นนะครับเราจะตั้งค่า ตรงส่วนของทางขวาก่อนนะครับ ก็จะเป็นการกระโดดนะครับให้เรากดที่ปุ่ม Space Bar นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะฮะลาก Space Bar มาที่การกระโดดนะครับ เฮ้ย ผมปรับเข้าไปชิดไปหน่อยนะฮะ แล้วกดปุ่ม C นะฮะ C ที่คีย์บอร์ดนะครับเป็นการ ย่อตัวนะฮะ แล้วก็ การ reload กระสุนนะครับเป็นปุ่ม R นะฮะ ลากมาตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ของการ reload กระสุนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือการสลับอาวุธนะครับเรียกเป็นปุ่ม E นะฮะ E มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น F นะฮะ F ในการหยิบอาวุธนะฮะ อาวุธของศัตรูที่มันหล่นนะฮะ เปิดกระเป๋านะครับเป็นปุ่มแท็บนะครับกดที่แท็บนะครับจะมีคำว่าแท็บแสดงขึ้นมาลากมาที่ตรงกระเป๋า นะครับแล้วก็ปาระเบิดเนี่ยผมให้เป็นปุ่ม Q นะครับ Q มาที่รูปปาระเบิดนะครับ ส่วนการเต้นเนี่ยผมให้เป็นปุ่ม ผมให้เป็นเลขหนึ่งแล้วกันนะ หนึ่งคือเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งไม่ใช่นะฮะผมให้ หนึ่งก็ต้องเป็นอาวุธปืนนะฮะพูดผิด เต้นเนี่ยผมให้เป็นปุ่ม Z แล้วกัน Z เป็นการเต้นนะฮะ แล้วก็1 2 3เนี่ย นะครับเป็นการเลือกอาวุธนะฮะ แต่มันไม่ค่อยโฟกัสฮะ กดที่เลขหนึ่งนะฮะ แรกอันแรกนะฮะอาวุธแรกสอง สองเนี่ยเป็นปืนสั้นแล้วกันนะฮะสอง อ๋อมันก็กดยกเลิกไป แล้วก็สามนะครับเป็น ใช้มีดนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการ เคลื่อนไหวของตัวละครนะครับกดที่ปุ่ม W แตะที่ W นะครับแล้วก็เลือกเมนูที่4นะครับปุ่มทิศทางนะฮะ ปุ่ม W มันก็จะกลายเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้นะครับเนี่ย ให้เราแตะแล้วก็เลือกเมนูที่4นะครับแล้วก็ลากมาที่ตรงนี้ แล้วก็ปรับแตะหนึ่งทีนะครับเลือก ปรับค่ารัศมีเนี่ยสัก120 120กดตกลงนะฮะ เปิดแผนที่ตรงนี้นะครับ ใช้ปุ่มแคปนะครับกดที่ปุ่มแคปมันจะมีคำว่าแคปแสดงขึ้นมาที่หน้าจอนะครับแล้วก็ลากมาที่ ตรงนี้นะครับมุมด้านซ้ายนะครับแบบนี้ นะอยู่ตรงนี้เฮ้ยทำไมไม่โฟกัสวะ ส่วนปุ่มที่เหลือเนี่ย เป็นรูปลูกตาตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่า มันคือการทำงานยังไงนะครับกดที่ปุ่มลูกตานะครับตรงนี้นะครับที่คีย์บอร์ดปุ่ม ALT เนี่ย มันจะมีคำว่า ALT left ALT ขึ้นมาแล้วก็มาที่ลูกตา แล้วก็แตะหนึ่งทีแล้วก็เลือก ผูกกับมุมมองด้านขวานะครับเมนูที่4กดตกลง นะครับ แล้วก็ พวกนี้เราสามารถใช้เมาส์คลิกแทนได้นะ กดบันทึกไปเลยนะครับแล้วก็บันทึกแบบสมบูรณ์ก็คือติ๊กตรงนี้นะครับบันทึกลงแอปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับกดตกลง ก็จะเป็นการบันทึกที่สมบูรณ์ครั้งที่1นะฮะ กดที่ F2 นะครับเพื่อโชว์ปุ่มเล็กๆนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะ นี่มันก็จะมีปุ่มแบบนี้แสดงขึ้นมาในขณะที่เล่นเกมนะครับเราก็จะรู้เลยว่าเราต้องกดปุ่มอะไรนะฮะ กดบันทึกแล้วออกนะครับ กด back ไปนะครับจากนั้น ให้เราคลิกที่ลูกเลื่อนของเมาส์นะครับลูกเลื่อนที่มันเป็นลูกเลื่อนปรับ ขึ้นลงอย่างนี้นะฮะ กดหนึ่งทีนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีลูกศรของเมาส์สีฟ้าแสดงขึ้นมานะครับแต่ว่าลูกศรเมาส์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้านะครับให้เรากดที่ปุ่ม DPI นะครับที่เมาส์สัก2ทีนะฮะ1 2นะครับ ตัวลูกศรเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปในเกมดูนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรับ ค่าสักหน่อยนะครับเลือกซูมแผนที่แล้วกันนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะให้สามารถหันได้นะครับให้เรากดที่ลูกเลื่อนของเมาส์ลงไปนะครับหนึ่งทีให้ลูกศรเมาส์หายไปนะครับ เนี่ยมันก็จะ หันได้ปกตินะฮะ กระโดดนะครับ กด F F ยึดปืน แต่ว่าปืนมันเล็งเป้าไม่ได้ฮะ มันต้องมี เดี๋ยวก่อนเราสามารถกดที่ E สลับอาวุธได้ไหม อ๋ออาวุธอยู่ตรงนี้กด 1กด2กด3นะครับใช้ นี่เลย มันไม่มีเล็งเป้า นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานอันนี้ดีกว่า อันนี้มันจะมีแบบว่าให้เล็งเป็นไรเฟิลเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ โอ้โห กว่าจะ reload เสร็จ รับรองว่าสนุกครับ ถ้าเล่นแบบนี้นะครับ อาจจะเอาเปรียบนิดนึงนะฮะ โดนด้านล่างล่ะ นี่ก็ เมื่อกี้ผมเซฟไปหนึ่งครั้งใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเพิ่ม ความจริงผมตั้งค่ามันค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะฮะ ผมอาจจะเพิ่มปุ่ม X เข้าไป ตรงนี้สมมติว่า ตรงนี้ แล้วก็บันทึกไป แล้วก็เลือกบันทึกลงในเวลาเดียวกันนะครับ กดตกลง ก็มันก็จะเป็นการเซฟ2ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราจากเกมปุ๊บเนี่ย ปุ๊บนะฮะมันจะมีค่าเซฟ2ค่าเห็นไหมฮะ ถ้าเราทำการลบ เกมแรกทิ้งไปนะครับ เหลืออันสุดท้ายไว้นะครับ ก็คือค่าเซฟครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดนะครับ อันนี้คือเซฟครั้งที่1ลบทิ้งไป ถ้าเกิดว่าเราเซฟ10ครั้ง5ครั้ง10ครั้งเนี้ยถ้าเรายึดไฟล์สุดท้ายไว้เลยนะครับ แต่เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเกมที่เกี่ยวข้องแล้วก็เอา เลือกเกม Bullet Angel เข้ามาทับนะฮะ นะครับพอเราจะเข้าไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ กดที่ Bullet Angel เลือกเมนูที่ 4 นะครับ ดาวน์โหลดค่าเซฟไปที่ Ctrl บวก F1 นะฮะ มันจะบอกว่าดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งที่เลือกแก้ไขที่ตั้งไว้ตรงหน้านะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะมีปุ่ม X แสดงขึ้นมาที่ผมตั้งไว้นี่ไง เห็นไหมที่ผมเพิ่มเข้าไปล่าสุดนะฮะ นี่จากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไม่แก้ไขเพิ่มกดที่ F1 นะครับ เพื่อซ่อนไปนะครับ กด F2 เพื่อโชว์นะ กดที่ลูกเลื่อนของเมาส์ให้ลูกศรเมาส์แสดงขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับการสอนใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ ผมสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับ สวัสดีครับ